ดึงบ่ขึ้นแล้วครับบาดนี้ มันจังบ่บาดนี้ ครับ เอาขึ้นมา ขึ้นมาครับ ขึ้นมา โอ้โห ถึงหม่องมันแล้วครับบาดนี้ ถึงหม่องมันแล้ว ถึงหม่องมันแล้ว จังบ่บาดนี้ จังบ่ จังบ่ครับ จังบ่มัน ครับ เทื่อเดียวครับ เทื่อเดียว อ้าว ตามไปแล้วครับ สวัสดีครับ สิพาไปหากินแบบบ้านๆ นะครับเนาะ หาอยู่ท่งอยู่ท่านะครับ ทำมาหากินนะครับเนาะ ไปหว่านแห หว่านแห หว่านแหครับนี่ เซียนเฉย เซียนเฉย หว่านในสระนี่แหละครับ เบิ่งนะ สิเป็นไอ้สิหมานบ่นะครับเนาะ นี่ครับ สิหมานบ่ นี่ครับ ปลาในสระนี่ครับ มีปลาบ่น้อเนาะ เอาเบิ่งนะครับเนาะ กำลังห่าง นี่ เพิ่นต้องใส่ขวานนั่น ใส่อันดินโยนก่อนไหมครับ ใส่ดินโยนนะครับเด้อ ใส่ดินโยนลงไปก่อนนะครับเนาะ เบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ เทื่อเดียว เทื่อเดียว ให้ลุยเทื่อเดียว เซียนเฉย ป๋าเฉยนะครับเนาะ เอา ลุ้นกันนะครับเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับเนาะ บึด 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 หมานบ่ครับ สิหมานบ่ครับ ลุ้นมาครับ สิหมานบ่ จำที่ได้ไหมล่ะ ไอ้ บ้านเนี่ย วนหลุมอุ่ม คือบ่เอาอันนั้นมานำ คือบ่เอาเสือกผูกนั่นมันพร้อม มันค่อยบ่ลงน้ำ โอ้ สิข้าลงไปเอาเลยบาดนี้ ลงไปเอาแล้วครับบาดนี้ เบิ่งเลยครับ สิลุ้นมันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ สิหมานบ่ ถืกบ่เนาะ บาดเนาะ ลุ้น มาลุ้นครับ ตำอยู่แม่นบ่ครับ เขาดึงอยู่รอฝั่งไปเดียวนะ อึบ โอ้ย ใส่เบิ่งดู โอ้ ตาย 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 โอ้ย นี่เลยครับ มันบ่ถืกไหมครับ เป็นนำคนหากินบ่หมานบ่ บ่ต้องไปโยนไกลเด้อครับ เอามารอเบิ่งใหม่ครับอันนี้ โอ้ย บาดแหมันยังบ่แตกอยู่แม่นเนาะ เว้ย เอามาลองลุ้นมั้งครับบัดนี้ เอาครับ มาเบิ่งดูครับ อันนี้เป็นจังไดเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งเที่ยวนี้ เอาเบิ่งเที่ยวนี้ อึบ อึบ ดึงบ่ขึ้นแล้วครับบาดนี้ มันจังบ่บาดนี้ เออ เออ ครับ เออ เอาขึ้นมา ขึ้นมาครับ ขึ้นมา โอ้โห ถึงหม่องมันแล้วครับบาดนี้ ถึงหม่องมันแล้ว ถึงหม่องมันแล้ว เออ จังบ่บาดนี้ จังบ่ จังบ่ครับ จังบ่มัน เอ้ย ครับ เทื่อเดียวครับ เทื่อเดียว อ้าว ตามไปแล้วครับ เทื่อแรกบ่ถืกไหมครับ เทื่อสองให้เนี่ยครับ เอาซ้ำนะครับเด้อ สวัสดีครับ